ไลฟ์สดไม่มีคนดู เพราะลืมสิ่งนี้ครับ มีครอบครัวหนึ่งมีพี่น้อง2คนที่เรียนอยู่ชั้นประถม เวลาเข้านอนคุณแม่ก็จะพาน้องขึ้นไปนอนด้วยกันในห้องของแม่ แต่ว่าพี่ชายของเขาก็จะต้องนอนอยู่ข้างล่างแค่เพียงคนเดียว
ผมเสียใจมากครับ ที่แม่รักน้องมากกว่าผม
ถ้าเราเป็นแม่เราจะมีวิธีการพูดกับพี่ชายคนนี้อย่างไรให้เขาเข้าใจแล้วรู้สึกดีขึ้น พี่อ้อยนภาพรได้แนะนำเด็กคนนี้ว่า
หนูคือฮีโร่ของบ้านนะ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้น หนูจะต้องคอยปกป้องคนด้านบน เก่งขนาดนี้เนี่ย หนูจะมาร้องไห้อยู่ทำไมหรอ
ขอบคุณพี่อ้อยมากครับ
คนดูไลฟ์เปรียบได้กับพี่ชายคนนี้ เขาเพียงแค่ต้องการการยอมรับจากคนในห้องเท่านั้นเอง เราแค่เรียกชื่อและมีปฏิสัมพันธ์กับคนดูไลฟ์เพียงแค่นี้ก็เป็นการสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นกับคนดูไลฟ์แล้ว พี่อ้อยอยากรู้ว่ามีวิธีการสร้างการยอมรับวิธีอื่นๆหรือเปล่า พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยจ้า